โคตรโกง อ้าวไปแล้วเพื่อน
อ้าวมาเหรอ เอาเฉย
ไอ้นั่นจะตายจะตายหมดแล้วอ่ะเซิร์ฟมันแหลกจังวะ
เออแหลกอะ
ยิงอัดหน้า ดุเกินยิงเอ้าโดนตัวเองไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้าโดนพวกตัวเองเลยเหรอวะไม่รู้
แค่ของตัวเองเหรอ ผมก็โดนเนี่ยนะ
โอ้แหลกจังวะ
เออ โอ้โอ้อ่าเออเออ
ไอ้เชี่ยแหลกว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ยเซิร์ฟ
โอ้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 
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยขา ใครดึงขา
โดนไป44อ่ะจะคุยกูหมดละ กูช่วยมึงเองไม่ต้องกลัว
สวยสวยสวย
โอ้ยโอ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
โอ้
เอ้ยไม่ใช่
เซิร์ฟไอ้เชี่ย
ไป
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันมีอีกตีนึงอีกตีนึงมานะ
โอเค
เอ้ยโอ้โหไกลๆเลยโห
มีเกาะปะ
โอ้ยจิมบี้เกาะม่วงนะเกาะแตกละ
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต สวยเพื่อน เฮ้ยโอ้
อ๋อ
โอ้โห
ดาวดาวดาวตัวเขาดาว ที่มันเทคอยู่หลังไอ้สิ โอเค
สวย
สวย
ผมวิ่งวนใครวะเนี่ย
เฮีย
เก็บของเก็บของเก็บของไอ้เชี่ยเซิร์ฟอย่างแหลกโอ้โหดู
งงเลยอ่ะ
ping ดิ
ยังแหลกอยู่เลย
80 มีคนบินมา
โอ้โอ้โหลาเดนซี่ลาเดนซี่80ว่ะ
มีคนบินมาอ๋อไม่ใช่ไปฝั่งนู้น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 
ไหนวะ
ไอ้นั่นกูต้องช่วยซีก่อนเลยนะ
มันเกาะแตกมันเกาะ
ได้เลย
สองตัวไปสิอ๋อ
กูค้ำในบ้านให้ครับ
ตายตายตาย
เก็บก่อนได้
ที่ในบ้านเจ็บ มันต้องชาร์จนะ เฮ้ยจะตายมีตัวหนึ่งจะตายจะตายสอง
จะตายคู่จะตายคู่จะตายคู่
โอ้โหยืนยืนยิงเงี้ยเหรอ
เออ
ตาย
ทองทำไม
เหลือตัวหนึ่งเออหมด
ไม่หมดไม่หมดกูซ้ำกูซ้ำกูซ้ำ
หมดหมด เอ้ยเก็บเลยกอทอง กอแตกตัว ตัวสลิงอ่ะ เออสวย ข้างบนยิง
ข้างบนตัวเดียว
ไปของสลิงหรือเปล่า ไอ้ไหนไอ้ไหนตามกูมา
ข้างบนก็แตกข้างบนก็แตก ไป
โอ้โหสปิดไฟ
35ไม่มี skill แล้วป่ะ จะตายจะตายจะตายไม่กล้ายิงแล้วไม่กล้ายิงแล้ว สวยเอ้ยไอ้ชี่อีกตัวนึง ตอบมา
ได้อยู่
ชิต แป๊บนึงนะเวทตอนแรกนึกว่ามันหนีไม่หนี ไป
ตายตาย
เฮ้ย
รับทราบฝั่งนี้
ไอ้สัตว์ระเบิด
นะ เชี่ยเดินมูเมนต์ก็อดอีกแล้ว
ระวังนะ มันมีแถวเนี้ย
เอาป่ะ
ชาร์จเลยได้นะ
เฮ้ยไอเจตรงนี้
ได้พร้อมแล้ว
เป็นไฟ
จะตายเออสวย
โอ้โหปืนอย่างเบี้ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ย ขึ้นมาฮอโดดฮอโดด
รับทราบ
ซ้าย
โอ้ชิดเด็ดเดี๋ยวนะกดยาก่อน
ก่อฟ้าก่อฟ้า
อันนั้นอันติอยู่ไหนอันติมันอยู่ไหน
อยู่ข้างบน ไปเดี๋ยวกูวิ่งไป
ตรงนี้เหลี่ยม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 นี้
สองตัว
โอ้
เออ
ฮออยู่ไหน
เหลือฮอหลัง เออ
เออสวยเฮีย
โคตรโกง
<laughs> จำแผนได้โคตรไกล เดี๋ยวก็เนิร์ฟไม่นานหรอก
นี่
ใช้คุ้มอ่ะ
<laughs>
ไปเยี่ยวก่อนเดี๋ยวมา
ได้เดี๋ยวอยู่ในที่ปลอดภัยให้นะไม่เป็นไร
ชิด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 ล่างผี
ไอ้นาย
อ้าย
ไอ้นายอยู่ปะเนี่ย ไอ้นายมันไม่อยู่ ไอ้นาย วงสาม
อุ้ยอุ้ยเนียนเนียนอยู่เนียนอยู่ ไอจะตายจะตายก่อทองอ่ะ
จะยิงมันไม่ได้วะ กดย้ายหน่อยสิ อยู่ข้างล่างวะ drop ได้ปะ
อุ้ยอุ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตรงผมอ่ะเหลือในวันนั้น
ได้
แล้วก็ตีใหม่ ผม drop มาแล้ว หากันได้
ไอ้นายเร็วเข้า
ยังอีกเหรอ
ไอ้นายท่อมึงแตกหรือไงวะ ไอ้นายมันมีคนไอ้นายหนีออกมาเร็ว
อ้าวสวัสดีครับ
<laughs> มันชุบมันชุบ
โอเคปล่อยไปก่อนสองที่ท้ายสองที่ท้าย
PK ตัวหนึ่งฮะ
โอ้โห
เออใช่ตอนแรกขึ้นมาเจอ PK ไลฟ์หมดว่ะแป๊บนึงนะต้องหาดูก่อน
เฮ้ย
มันดอกมันดอกมัน
กระแตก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 
ไอ้เชี่ยมันเป็นใครวะไอ้
ปนไหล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 
ขอไลค์หน่อยขอไลค์
เฮ้ย
ไอคิดไหม
เฮ้ยพีเค
เฮ้ย
ก็แตกก็แตก
ก็แตกก็แตกสวย ปนพีเคดีกว่า
โอ้กูติดพิษเพื่อน
อ๋อเดี๋ยวฟิว
หลังเข้า โอ้หมดแล้วหมดแล้วไอ้ไหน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 กูชุบเองกูชุบเองกูชุบเอง
เออ โอเค เอ้า
หลังเข้า
เอ้ยมัน drop มา
โอ้โห
โอ้โห
ไนเกือบไปแล้ว
เฮียไปฉี่มาแป๊บเดียว
มึงรู้ไหมว่าตอนที่มึงบอกว่าไปฉี่แล้วคือแบบไอ้ซีก็บอกมาแล้วกูก็เรียกมึงไงนาย
<laughs>
ลุกปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะ
เออ โอ้ my god
เฮ้ย นี่กลับมาว่าเพื่อน อืมสวย
โอ้ชิต
เฮ้ยเอ้า
เรื่องของ
โอ้โหเสือปลาจระเข้ เรื่องชอบ
ไอ้เชี่ยฮิตเล็กอีกแล้ว
เออแต่หมอเจ็บอ่ะยิงหมอเจ็บ เฮ้ย ปลาปากว่ะ
รับหน้าอยู่กูรับหน้าอยู่
อ้าวไอ้เชี่ย กูไม่รู้มึงอยู่ตรงนั้นน่ะ
กูรออยู่ตรงทางขึ้นอ่ะ
ไป
เจ๊ก็แตกละ ไปหามึงละ
เฮ้ย
ไอ้โรบ้ามันเหมือน
ไม่สวยปะ
ได้
เฮ้ยก่อนบ้านจะตายเออสวย
สวย ไอ้ทวิต ก็77 77ไอ้เชี่ยโมเมนต์ก็ออ๋อสวยไหน
ก็แตก
หลังไงเจมส์
ไอ้เหี้ยยิงทันปะวะ
ไม่ทันไม่เป็นไรกูต้องปั๊มอยู่แล้ว
มันถอยลงมา
ตอนนี้ เดี๋ยวมีคนนอนดึกเดี๋ยวผมจะนอนแล้ว เอ้ยจริงๆอีกที่หนึ่งอ่ะ
จับมือหน่อยเพื่อน ขยิบตาให้ทีนึง
นี่
โอ้ไปเดินจังเลยวะ โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยหลัง
18ดาว
มีบนบ้านตัวหนึ่ง เขียนนั่น
บนบ้านใช่ไหม
<laughs> อืมเกินไอ้เหี้ย
กูลวง
ดาวหมด
เฮ้ยล่างผีมา
เคลียร์ร่างผีมา
มึงเห็น
เชย ถอยก่อนทวิตเพื่อน อยู่นี่อยู่เลย
ข้างหลังยังบอกกันอยู่เลยอะ
ใช่
ดาวตัวช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
จะดาวตัวหมอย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 จะล้มหมอยจะล้มหมอยจะล้มสวย
60 ไอเจมส์
กูสเปซ
เฮ้ยก็แตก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 
มาลอยขึ้นมาเหมือนกูปะ มันเฟดโอเค
เฮ้ย
สวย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  ไปไหนมันอยู่ไม่ไหนมึงไม่อยู่ตรงนี้วะเครื่องนี้เครื่องจักรสามมิติเปิดได้ด้วยเนี่ย
นี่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 
เฮ้ย
โอ้ยมันอยู่บนนี้เว้ยไหน
เชี่ย ใกล้ๆไหนไหนไหนหัวมีคนจะไปหามึงไอ้ไหนไอ้ไหนมีคนไปหามึง
ไหน เฮ้ย เฮ้ยระเบิดโอ้โห สวย
เล่นไม่ซื่อว่ะหัวแคนไอ้พวกนี้เล่นไม่ซื่อว่ะ
เมื่อกี้กูยิงโดนหัวใครวะสักคนหนึ่งอะ
หลังเข้าไอ้ไหนตรงกู
ไหนวะเอ้ยกูอยู่ข้างล่างไปไม่ได้เพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร showtime showtime ของกู
ตรงกูลงไปแล้วตรงกูลงไปแล้ว
นั่นก็ showtime ของกูเลยวะไอ้เชี่ย
ดีเค เฮ้ย
แค่แค่แค่เอา
ยิงแบบไม่ ยิงแบบไม่ซูมยิงแบบไม่ซูม
แค่
เฮ้
แค่ยิงแบบไม่ซูม
ยนั่นเอ ง Help me buddy
ยิงแบบไม่ซูม
เอ้า
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูโดนตะกี้ไม่ตาย
ไอ้เชี่ยไอ้ไหนโหดเกิน
ไอ้เหี้ยปาระเบิดแบบ300คิวอ่ะ
โอ้โห คือแบบสโคปทองกูแบบแทบจะบูดเลยอะ
โอเค
แม่งมันแยกกันแม่งมันมีตัวนั้นอยู่บนหอคอยไม่ยอมมาช่วยเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนหัวไป 83ไอ้เหี้ยตัวเหี้ย
ไอ้เชี่ย ไอ้ที่มันชาร์จมึงอะนะ
ไม่ไอ้ตัวที่ทวิตวิ่งไปยิงอ่ะ
อ๋อ